มันมีแอปตัวหนึ่งพี่เซม
ครับ
ซึ่งเป็นแอปที่เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าแจ้งทุจริตการเลือกตั้งได้
อ่าทุจริตการเลือกตั้งครับ
ซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าแอปตาสับปะรดวิธีการง่ายๆถ้าโหลดได้เลยทั้ง
ตาสัปปะรด
iOS และ Android
โอเค
นะครับวิธีการใช้ตาสัปปะรดเข้าไปที่แอปพลิเคชันตาสัปปะรดมันจะมีเมนูหนึ่งที่ชื่อว่ารายงานทุจริต
ได้ครับ โอเค
นะครับรายงานทุจริตท่านก็สามารถเข้าไปได้
อ่า
ก็จะมีข้อตกลงในเรื่องของการใช้บริการรายงานการทุจริตการเลือกตั้งที่กกต.เขากำหนดไว้เนี่ยนะครับ มีประมาณ 6 ข้อด้วยกันนะพอเสร็จแล้วปุ๊บก็กดส่งข้อมูลไปนะครับผมโดยขั้นตอนในขั้นตอนสำคัญของแอปพลิเคชันตาสัปปะรดเนี่ย
ครับ
ผู้แจ้งข้อมูลการทุจริตเลือกตั้งเนี่ยจะต้องระบุข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับจริงๆท่านจะต้องมีเรื่องของจังหวัดที่เกิดเหตุ
อ่าฮะ อ๋อ
นะครับวันเวลาที่เกิดเหตุ
โอเค
สถานที่ที่เกิดเหตุนะอย่างเช่นแขวงหรือตำบลหรือว่าหน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้งไหนถ้าท่านทราบ
อ่าฮะ แขวง ครับ อือฮึ
นะครับรายละเอียดการกระทำผิดนะครับโดยให้กรอกรายละเอียดการกระทำผิดเช่นว่าใครทำผิดแล้วเขามีพฤติกรรมอย่างไร
ครับ ใคร อย่างไรอ่าฮะ
หรือว่ามียานพาหนะที่ใช้เนี่ยยานพาหนะเป็นยี่ห้ออะไรสีอะไร
อะไร สีอะไร
นะครับผม
ทะเบียนอะไร
ทะเบียนอะไรนะถ้าท่านทราบข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วอาจจะอัปโหลดหลักฐานประกอบเช่นเราถ่ายภาพได้
ครับ โอเค
นะครับผมถ่ายภาพได้มีไฟล์ภาพหรือว่าอัดคลิปไว้ได้หรือว่าบันทึกเสียงไว้ได้ก็แนบไป
อัดคลิปได้อ่า โอเค
นะครับทีนี้การรายงานการทุจริตเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าแจ้งเบาะแสการทุจริตเลือกตั้งในเมนูนะแจ้งเบาะแสผู้กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็แจ้งเหตุต้องสงสัยว่าเข้าข่ายการกระทำผิดนะครับเสร็จแล้วท่านก็กดส่งข้อมูลไปได้เลย
โอเค อือฮึครับทีนี้แจ้งเบาะแส
นะครับสามารถแจ้งเบาะแสได้ ใช่ซึ่งช่องทางในการแจ้งเบาะแสทุจริตเลือกตั้งเนี่ยมีหลายช่องทางไม่เพียงแค่แอปพลิเคชันตาสัปปะรดเท่านั้นหรือว่าจะไปติดต่อที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งผ่านระบบแจ้งเบาะแสทุจริตเลือกตั้งนะครับหรือว่าโทรไปที่สำนักกฎหมายและคดีนะครับ
โอเค
021418714 หรือว่า 021418715 021418079 หรือว่าจะเป็นที่ฝ่ายปฏิบัติการข่าวนะครับ
โอเคครับ
021418050 021418201 แล้วก็ 021412611 หรือว่าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนั้นๆหรือว่าพูดมาเมื่อกี้จำไม่ได้เลยเยอะแยะมากมาย1444
อือฮึ
โทรไปสายด่วนกกต.
อ่าฮะ เสร็จเลยเบอร์เดียว <laughs> โทรแจ้งได้ทันทีครับ
นะ 1444 นะครับย้ำกันอีกทีว่า 28 พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งกันนะครับ
โอเค 28 ครับ เลือกตั้งอบต.
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก